สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับมี Breaking News ข่าวด่วนเข้ามานะครับผมก็ อันนี้ผมก็ช็อกพอสมควรนะว่าเอ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมโค้ชทากินะครับของสิงห์เชียงราย ยูไนเต็ดซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวถึง ลาออก อำลากว่างโซ้งมหาภัยซะงั้นก็ Breaking News เชียงรายแยกทางกับทากิตั้งสองผู้ช่วยโค้ชขัดตาทัพเยือนเทโรแทนอันนี้งง อันนี้ อ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรกว่างโซ้งก็แถลงแยกทางกับกุนซือชาวญี่ปุ่นหมดหลังหมดสัญญา เหตุคือหมดสัญญานะครับพร้อมตั้งสองผู้ช่วยโค้ชขัดตาทัพนะครับผมช่วยชั่วคราวในการไป ไปเล่นเกมบุกไปเยือนมังกรโล่เงินนั่นเองนะครับผมสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแถลงแยกทางกับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซามิทากิอย่างเป็นทางการหลังหมดสัญญาในการคุมทัพ กว่างโซ้งมหาภัยโดยล่าสุดบอร์ดบริหารตัดสินใจแต่งตั้งโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำแล้วก็อิเมอร์สัน เพเรล่าดาซิวานะครับผู้ช่วยโค้ชนะครับขึ้นมาคุมกว่างโซ้งมหาภัยแทนนั่นเองนะเป็นการชั่วคราว บุกไปเยือนโปลิสเทโรในเกมที่ ไทยลีก นัดที่สิบสองในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เหรอ วันพรุ่งนี้นัดกลางสัปดาห์เหรอ เฮ้ยใช่เหรอ มีนัดกลางสัปดาห์ด้วยเหรอเออสำหรับมา มาซามิทากิอดีตเฮดโค้ช ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมก็เข้ารับ ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งฝากผลงานอันยอดเยี่ยมไว้โดยการพาทัพสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคว้าชัยชนะคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการ Thailand Champion Cup สองพันยี่สิบ รวมถึงผลงานในในลีกสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดรั้งอันดับที่สามนะณตอนนี้นะ ลงสนามไปสิบเอ็ดนัด ชนะหกเสมอสองแพ้สามนั่นเองมียี่สิบแต้มนั่นเองนะครับผม ก็เอ่อผมก็งงว่า ทำไมไม่ต่อสัญญาหรือว่าไม่สานต่ออะไรยังไงแต่ข่าวล่าสุดข่าวล่าสุดล่ามาเร็วก็บอกว่า ทากิก็เปิดเผยในเหตุที่โบกมือลากว่างโซ้งว่าเป็นยังไงอันนี้ผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าสาเหตุที่โบกมือลาทัพ กว่างโซ้ง มาซามิทากิก็เปิดเผย สาเหตุการตัดสินใจลาออกของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแม้พาสโมสรรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนนโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และมีลุ้นโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย เทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นก็เพิ่งมารับตำแหน่ง กุนซือก็ในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับผมอ่ะเรื่องโปรไฟล์แล้วก็พูดไปแล้วนะครับ ก็ อันนี้เขา ให้บทสัมภาษณ์นะครับผมทากิก็ให้บทสัมภาษณ์ผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวเขาก็บอกว่า ผมตัดสินใจไม่ขยายสัญญากับเชียงรายยูไนเต็ดในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมอ๋อเป็น เขาเรียกว่าเป็นความ ประสงค์ เป็นวัตถุประสงค์เป็นเป็นความต้องการของทาง ทากิเองนะครับเออเขาก็บอกงั้นนะครับสั้นๆบอกว่าก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคุณมิตรติยภัยรัตน์ที่ให้โอกาสผมขอบคุณทีมงานและนักเตะ ทุกคนที่คอยสนับสนุนผมและขอบคุณแฟนบอล เชียงราย ยูไนเต็ดที่สนับสนุนทีมมาอย่างต่อเนื่องผมหวังว่าเชียงราย ยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์ได้อีกมากมายต่อไปจากนี้ทากิก็ได้กล่าว เอออันนี้ผมก็งงว่าว่า มัน คือคือทากิก็ทำผลงานได้ดีอันอันนี้ผมว่ามันต้องมี something หรือเปล่า something อะไรอาจจะ แนวทางการทำทีมอาจจะไม่ ไม่ไม่ ตรงกับที่คอนเซปต์ของทากิหรือเปล่าเลยแบบว่าเออไม่ขยายสัญญาผมก็งงนะ เออแต่มันมัน ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะไม่รู้ดิมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เขาอาจจะพักอยากจะพักไม่อยากต่อสัญญาหรือว่ามันอยู่ภายใต้ความกดดันมากเกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม แต่การ อย่างเงี้ยเออผลงานเออคือปัจจัยของสิงห์เชียงรายไม่ไม่เหมือนกับ เอ่อเมืองทองไงที่กาม่าคุมใช่ไหมหรือว่าบุรีรัมย์ที่ โบซิด้าบันโดวิดคุม อย่างของเมืองทองอ่ะกาม่าออกเพราะว่าเหตุผลคือฟอร์มไม่ดีเลยทำทีมเอ่อเมืองทอง เอ่อแพ้กับตราด เอฟ ซี ก็เลยเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วโบซิด้านี่คือเจียนอยู่เจียนไปหลายรอบละก็คือว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีขึ้นเลย แล้วสุดท้ายก็ มันเข็นไม่ขึ้นก็เลย อาลาออกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเข้าใจได้ว่าเป็นที่ฟอร์มแต่สิงห์เชียงรายอ่ะฟอร์ม ฟอร์มไม่ได้แบบว่าเหมือนเมืองทองเหมือนเอ่อ เหมือน บุรีรัมย์หรือว่าเหมือนท่าเรือก่อนหน้านี้ซะหน่อย คือก็ทำทีมมาระดับโอ้ขึ้นมาไต่มาอยู่อ่าหนึ่งในสามที่จะดีเบตหนึ่งในสี่ที่จะดีเบตโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ลุ้นแชมป์ด้วยนั่นเองนะ อืมแต่อาจจะอืมผมก็ไม่รู้อ่ะต้องไปถามคุณ อ่าไปถามบิ๊กฮั่นนะว่าเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าตัวอยากอยากพักอยากยกเลิกสัญญาเองหรือว่ายังไงกันแน่อันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แปลก ก็ช็อกนิดนึงนะเออก็แบบว่าเฮ้ยแบบว่าผมเห็นข่าวเนี่ยอะไรวะเอ้าทากิลาออกลาออกทำไม อันนี้เราเราไม่เข้าใจเหตุผลว่าฟอร์มก็ยังดูเอ่อฟอร์มของทีมก็ยังที่ที่ทำมาก็ดีดูดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่เข้าใจนะ <laughs> อ่ะก็มาอัปเดตกันว่าลาละเดี๋ยวเขาก็ให้ผู้ช่วยโค้ชมาแทนนั่นเองนะครับผมอืมก็ ลา อ่าลาทีมแบบงงๆอ่ะเออผมก็งงนิดนึงนะส่วนตัวผมนะผมงงท่านผู้ชมอาจจะไม่งงก็ได้เออผมผมก็ไม่รู้นะมันกระทันหันนะแล้วก็เฮ้ยหมดสัญญาแล้วก็น่าจะต่อต่อหรือเปล่าแต่ก็ไม่ต่องงงง <laughs> โอเคครับก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ